Five fittings, and then I kept telling them it needs to be tighter, it needs to have more crystals, more crystals, more crystals.
กว่าจะผงาดขึ้นมายึดครองพื้นที่บนรันเวย์โลก แถมยังยืนเป็นหนึ่งซะอีกด้วยระดับโลกไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่ใครๆจะทำได้ ในวันที่ชื่อของ anokyai ถูกประกาศบนรันเวย์ระดับโลก หลายคนอาจคิดว่าเธอคือหญิงสาวที่โชคดี ที่เกิดมาเพื่อเป็นนางแบบ เกิดมาเพื่อแฟชั่น เกิดมาเพื่อแสงไฟสปอตไลท์ และเกิดมาเพื่อคำว่าซูเปอร์โมเดล แต่ความจริงแล้วเบื้องหลังเบื้องลึกของเธอกลับไม่ได้ราบเรียบเหมือนถนนมอเตอร์เวย์ และเต็มไปด้วยจุดหักเหและมีมุมบางมุมที่น้อยคนจะรู้เรื่องราวของเธอ anokyai ไม่ได้ใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นนางแบบ และแทบจะไม่รู้จักวงการแฟชั่นด้วยซ้ำไป สิ่งแรกที่หลายคนอาจตกใจก็คือ anok ไม่ได้ตั้งใจจะเข้าวงการแฟชั่นเลย ก่อนที่เธอจะถูกค้นพบ เธอใช้ชีวิตแบบเด็กสาวธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ตื่นเช้าขึ้นมาก็ไปโรงเรียนเรียนหนังสือ ใช้โซเชียลมีเดียเหมือนเพื่อนๆวัยรุ่นทั่วไป และไม่ได้ติดตามแฟชั่นโชว์หรือซุปเปอร์โมเดลชื่อดังอย่างจริงจัง แต่วันที่ชีวิตของเธอเปลี่ยนไม่ได้เกิดจากการที่เธอเดินเข้าเอเจนซี่ แต่เกิดจากภาพถ่ายธรรมดาธรรมดาใบหนึ่ง ในงานอีเวนต์ของมหาวิทยาลัย ภาพนั้นถูกถ่ายแบบไม่ได้กัดแสง ถ่ายแบบเรียวๆแบบธรรมชาติ ไม่ได้แต่งหน้าแต่งตาแบบมืออาชีพ แต่กลับเผยให้เห็นโครงหน้าที่แข็งแรง ดวงตาที่ทรงพลัง และผิวสีเข้มที่สะกดสายตาอย่างประหลาด ภาพแค่ภาพเดียวทำให้โลกแฟชั่นเริ่มหันมาจับตามองเธอ anok เล่าว่าช่วงแรกของการเดินแบบ เธอไม่มั่นใจในหน้าตาของตัวเองเลย และถึงแม้ว่าวันนี้ anok จะถูกยกให้เป็นนิยามของความงามแบบไร้กรอบ แต่เธอก็บอกว่าในวัยเด็กและตอนช่วงวัยรุ่น เธอกลับไม่คิดว่าตัวเองสวย เพราะว่าเธอมีผิวที่เข้มกว่าเพื่อนๆที่อยู่รอบๆตัว และมีใบหน้ามีโครงหน้าที่ไม่หวาน และรูปลักษณ์ที่แตกต่างออกไปทำให้เธอรู้สึกว่าตัวเองไม่เข้าพวก ต่างจากเพื่อนคนอื่น และเธอก็ไม่กล้าสบสายตาเวลาที่คนอื่นมองเธอนานๆ เธอเคยเล่าว่ามีช่วงหนึ่งที่พยายามทำตัวกลมกลืน พยายามที่จะไม่โดดเด่นกว่าคนอื่น เพราะการโดดเด่นในสังคมที่ไม่เปิดรับความแตกต่าง มักมาพร้อมกับคำตัดสินเสมอ และนั่นก็คือเหตุผลที่เมื่อมีคนบอกเธอว่าเธอเหมาะกับแฟชั่นระดับโลกนะ anok ไม่ได้ดีใจในทันทีที่ได้ยิน แต่เธอกลับตั้งคำถามกับตัวเองว่าจริงเหรอ และการเดินแบบครั้งแรกก็ไม่ได้สวยงามอย่างที่เธอวาดฝันไว้ เป็นอีกเรื่องที่ไม่มีใครรู้ก็คือ การขึ้นรันเวย์ช่วงแรกของ anok เต็มไปด้วยแรงกดดัน anok รู้ตัวดีว่าเธอถูกจับตามองมากกว่านางแบบหน้าใหม่คนอื่นๆ ไม่ใช่แค่เพราะความสวย แต่เพราะเธอคือนางแบบผิวดำที่แตกต่างจากมาตรฐานเดิม ทุกก้าวบนรันเวย์เธอไม่ได้คิดว่าจะเดินให้สวยอย่างเดียว แต่เธอคิดว่าต้องห้ามพลาด เพราะความผิดพลาดเพียงเล็กน้อย อาจทำให้เธอถูกเหมารวมว่าเธอยังไม่พร้อมและเป็นมือใหม่ แรงกดดันนี้ทำให้เธอต้องฝึกหนักกว่าคนอื่นหลายเท่า ทั้งการเดิน การควบคุมสีหน้า และการใช้สายตาสื่ออารมณ์ และมีอีกหนึ่งความลับที่ไม่มีใครรู้ anok เคยคิดที่จะเลิกออกจากวงการแฟชั่น ไม่ใช่เพราะเธอไม่มีงาน แต่เพราะว่าเธอเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า เธอถูกเลือกเพราะความสามารถจริง ๆ หรือ หรือถูกเลือกเพราะเป็นภาพแทนความหลากหลายของวงการแฟชั่น ความสับสนนี้ทำให้เธอใช้เวลาทบทวนตัวเองอย่างหนัก จนในที่สุดเธอก็ตัดสินใจที่จะเดินหน้าต่อ แต่ด้วยเงื่อนไขใหม่ของเธอก็คือ เธอจะไม่ยอมเป็นแค่หุ่นโชว์เสื้อผ้าเท่านั้น แต่เธอจะใช้พื้นที่นี้ส่งเสียงแทนคนที่ถูกมองข้าม ซึ่งตัวตนที่แท้จริงของ anok ก็คือเธอเป็นคนเงียบๆ และรักการอยู่กับตัวเองซึ่งต่างจากภาพลักษณ์บนรันเวย์ที่ดูแข็งแกร่งและทรงพลัง ชีวิตจริงของ anok กลับเรียบง่ายและค่อนข้าง introvert เธอชอบอ่านหนังสือ ชอบอยู่กับครอบครัว และใช้เวลากับตัวเองมากกว่าออกงานสังคม anok ไม่ใช่นางแบบสายเฮฮาปาร์ตี้อย่างที่หลายคนคิด แต่เธอกลับมองว่าการได้อยู่เงียบๆ คือวิธีการรักษาสมดุลใจ ในโลกใบนี้ที่คอยจับจ้องและตัดสินเธอตลอดเวลา และสิ่งที่ anok ภูมิใจที่สุดกลับไม่ใช่ชื่อเสียง แต่ถ้าถามว่าอะไรคือสิ่งที่เธอภูมิใจที่สุดคำตอบของเธอไม่ใช่รันเวย์ไม่ใช่แบรนด์เนมหรู และไม่ใช่ยอด follow หลักล้าน แต่คือข้อความจากเด็กผู้หญิงผิวดำตัวเล็กๆที่บอก anok ว่า
พี่เป็นแบบอย่างที่ทำให้หนูอยากมีชีวิตอยู่ต่อบนโลกใบนี้ค่ะ
สำหรับ anok นั่นคือรางวัลที่เงินหาซื้อไม่ได้ และเป็นเหตุผลที่ทำให้เธอยังยืนอยู่ตรงนี้ anok ใหญ่ไม่ใช่นางแบบที่ดังเพราะเดินบ่อย แต่ดังเพราะยืนเฉยๆก็มีพลัง สิ่งที่หลายคนไม่รู้ก็คือ เธอเป็นคนเลือกงานมาก ไม่รับทุกแบรนด์ ไม่เดินทุกโชว์ เพราะเธอเชื่อว่าภาพลักษณ์คืออำนาจ anok ไม่แข่งกับใครในวงการ เธอแข่งกับภาพเดิมๆของตัวเธอเอง และเธอก็ใช้ความนิ่ง ความเงียบ เป็น signature ที่ทำให้คนจดจำเธอ ในโลกที่ทุกคนพยายามดัง แต่เธอกลับดังเพราะไม่ต้องพยายาม และนั่นแหละที่ทำให้เธอดูแพง